ภาพรวมของสถานการณ์เนี่ยยังคงนิ่งนะครับแต่ทหารของเราก็ยังคงไม่ประมาทยังคงตรึงกำลังเอาไว้ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะว่าเขมรนั้นยังไว้วางใจไม่ได้นะครับการประชุม อาร์ บี ซี ในส่วนของกองทัพภาคที่หนึ่งก็คือในแนวเขตแดน จังหวัดสระแก้วว่ากันง่ายๆเป็นหลักเลยนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้ข้อตกลง สิบสาม ข้อตาม จี บี ซี หยุดยิงอะไรนั่นนะที่เขมรมันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับมันยังวางระเบิดมันยังบินโดรนมันยังคงเคลื่อนกำลังแล้วก็ยังคงปล่อย fake news ออกมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะที่มันไปละเมิดข้อตกลงอ่ะ มันไปเอาไอ้นักต้มตุ๋นน่ะไอ้ไมเคิลมาลีอัฟโรเนี่ยนะครับมาโจมตีประเทศไทยก็ชัดเจนว่ามันละเมิดกฎ จี บี ซี สิบสาม ข้อมันทำไม่ได้นะครับแล้ว อาร์ บี ซี ก็ไปเพิ่มมาอีกสามข้อก็คือเรื่องของการเก็บทุ่นระเบิดปราบปรามแก๊งคอแล้วก็ร่วมกันสังเกตการณ์คือ คือผมไม่เชื่อนะครับว่าเขมรจะปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์จำคำผมไว้ดีๆนะเพราะว่า ยู เอ็น โอ ดี ซี เนี่ยเขาเปิดเผยรายงานว่าแก๊งสแกมเมอร์ขบวนการค้ามนุษย์แล้วก็แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะครับเป็นรายได้อันโอชะมหาศาลปีละหกแสนล้านบาทของกัมพูชา แล้วรายงานของ ยู เอ็น โอ ดี ซี ก็บอกกันนะครับว่ารายได้ส่วนนี้ถูกนำส่งไปให้กับ คนระดับสูงของประเทศเขมรก็ใครล่ะครับคนระดับสูงของประเทศเขมรนักการเมืองเขมรใครอะนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นการตกลงที่ย้อนโคตรย้อนแย้งนะครับมันเป็นรายได้ของฮุนเซนนะครับมันโคตรย้อนแย้งนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะประชุมอย่างนั้นไปทำไมมันเหมือนกับเป็นมันเห็นมันเหมือนกับว่า หลอกว่าคนดูโง่อะผมพูดตรงๆนะ หลอกคนไทยว่าคนไทยโง่นะหรือหลอกคนเขมรด้วยว่าตกลงจะช่วยกันปราบปรามแก๊งคอคือมัน โอเคละอาจจะตั้งใจว่าทำให้มันเป็นลายลักษณ์อักษรไว้แต่ว่าข้อนี้เนี่ยแม่งโคตรปัญญาอ่อนเลยมันเป็นไปไม่ได้ นะ นะมันมันโคตรปัญญาอ่อนข้อนี้ส่วนไอ้การเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยนะครับก็ผมก็ไม่เชื่อ เพราะว่าตามรายงานเนี่ยบอกว่าเขมรมันมีอยู่ สามพันเจ็ดร้อย ลูกนะคือมึงไม่ต้องกู้หรอกระเบิดอะนะมึงไปเอาไอ้ สามพันเจ็ดร้อย ลูกที่มึงมีอยู่เนี่ย ไปเผาทิ้งก่อนไปเอาไปทำลายก่อนมันง่ายกว่าเก็บกู้อีกเข้าใจไหมเพราะนั้นเนี่ย ไอ้ที่มีอยู่มันก็ยังครอบครองอยู่แล้วบอกว่าจะเก็บกู้ทุ่นระเบิดแต่เป็นในส่วนของกองทัพภาคที่หนึ่งนะ คือภาคที่หนึ่งเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงนี้มันไม่ได้มีปัญหาเรื่องของทหารเหยียบทุ่นระเบิดไง ทหารที่ไปเหยียบทุ่นระเบิดเนี่ยมันเกิดขึ้นในพื้นที่กองทัพภาคที่สอง ซึ่งกองทัพภาคที่สองเนี่ยจะประชุม จี บี ซี กันเอ้ย อาร์ บี ซี กันสัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้า นะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็รอดูท่านพลโทบุญสินพาดกลาง แต่แค่ประชุมฝ่ายเลขาเนี่ยนัดกันบ่ายโมงมันมาตีหนึ่งนุ่น <laughs> เขมรมันยั่วเขมรมันกวนตีนนะครับมันเล่นทุกดอกแหละเพราะนั้นถ้าไทยไปเชื่อว่ามันจะเก็บกู้ทุ่นระเบิดถ้าจะไปเชื่อว่ามันจะปราบปรามแก๊งคอลเนี่ยนะครับมันเป็นข้อตกลงที่แม่งโคตรเลอะเทอะนะเพราะขนาดไอ้ห้ามเคลื่อนกำลังพลมันก็ทำห้ามปล่อยข่าวมันก็ทำห้ามโจมตีมันก็แอบวางทุ่นระเบิดก็ขนาดคณะไอ้ ผู้ตรวจการชั่วคราว ไอ โอ ที ของอาเซียนแปดประเทศน่ะ ที่ไปตรวจช่องอะไรช่องจุ๊บตะโมกอะไรสักอย่างนะผมออกอาจจะออกเสียงผิดนะครับไปตรวจล่าสุดเนี่ยยังไปเจอของใหม่อีกลูกหนึ่งนะมันโผล่มาตอนไหนก็ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งเก็บไปเนี่ย โผล่มาอีกลูกหนึ่งอ่ะต่อหน้าคณะผู้ตรวจการเลย จนคณะผู้ตรวจการบอกว่าโอ้โหทหารไทยกับเขมรเนี่ยคนละระดับเลย พวกเราเป็นมีมารยาทมีสุภาพบุรุษฝั่งนู้นไม่มีเพราะฉะนั้นคุยกับโจรน่ะ นะครับเอาอะไรไปเชื่อนะเพราะนั้นเนี่ยผมก็ยึดหลักตรงนี้ให้ชัดเจนก่อนนะครับส่วนนักข่าวเขมรก็คงจะไม่รอดแล้วล่ะนะบอกลาลูกเมียแล้วล่ะเพราะว่าไปรายงานความจริงแต่ฮุนเซนไม่ชอบก็เหมือนกับไอ้วันมรณาไปพูดความจริงฮุนเซนไม่ชอบนะครับ อ่าก็ ก็เดี๋ยวมีอันเป็นไปนะก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะส่วนกูเนี่ยนะสำนักข่าวขากถุยเนี่ยก็เปิดรับสมัครนะมีตำแหน่งงานว่าง นะให้รายงานอยู่เขมรนั่นแหละเพราะเข้าไทยไม่ได้รายงานอยู่เขมรนั่นแหละส่งคลิปมาให้กูเดี๋ยวกูจ่ายตังค์ให้สามล้านเรียว นะเอาไหมล่ะนะ <laughs> แต่ว่าไม่รับประกันความปลอดภัยนะนะครับนักข่าวเขมรน่ะนะมึงอยู่บ้านมึงอ่ะมึงก็ส่งคลิปมาให้กู นะเดี๋ยวกูนำเสนอข่าวแล้วกูไอ้จ่ายเงินเดือนให้ นะถ้าไม่โดนฮุนเซนจัดการก่อนนะต้องพูดแบบนี้ก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าดูทรงจะไม่รอดครับล่าสุดเนี่ยมีการประกาศจากสำนักพระราชวังราชอาณาจักรกัมพูชา กษัตริย์สีหมุนีนะ ได้มอบอำนาจนะได้มอบอำนาจให้กับฮุนเซน ประธานวุฒิสภา เป็นรักษาการประมุขแห่งรัฐโอ้โหคุณผู้ชมครับ กษัตริย์สีหมุนีนะ สาเหตุที่เซ็นเนี่ยนะครับเพราะว่ามีรายงานว่าพระบรมสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนี จะเสด็จไปเยือนกรุงปักกิ่งประเทศจีนครับเพื่อตรวจพระวรกายตั้งแต่วันนี้ก็คือวันเสาร์เนี่ยแหละเป็นต้นไปเพราะนั้นในโอกาสนี้ก็เลยพระกรุณาโปรดเกล้าให้ฮุนเซนเนี่ยรักษาการประมุขแห่งรัฐนะครับโอ้โห นะปกติฮุนเซนมันก็มีอำนาจเยอะอยู่แล้ว ว่ากันว่าอาจจะมีอำนาจเหนือกษัตริย์ซะด้วยซ้ำไป ล่าสุดกษัตริย์สีหมุนีเนี่ยนะครับเซ็นแต่งตั้งให้มันเป็นรักษาการประมุขแห่งรัฐเขมรนะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวไอ้ฮุนเซนเนี่ยนะครับมันชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ บอกได้เลยว่าคนเขมรนะที่อยู่ในประเทศมึงอะนะครับเออมึงเสร็จฮุนเซนนะครับมึงอยู่ใต้ตีนฮุนเซนนะครับอยู่ใต้ตีนฮุนเซนแน่นอนเพราะปกติมันเป็นประมุขแห่งมันเป็นประธานองคมนตรีมันเป็นประธานวุฒิสภาแม่งก็ไม่หลับไม่นอนสั่งกงสั่งการได้ทุกอย่างอยู่แล้วไง นะครับพอรอบนี้เนี่ยมันขึ้นมาเป็นรักษาการประมุขแห่งรัฐ ก็คือมันเหมือนเป็นกษัตริย์นั่นแหละมันเหมือนเป็นกษัตริย์เลยนะ อืมฮุนเซนเหมือนเป็นกษัตริย์เลยนะตอนนี้ เพราะว่าไอ้มอบอำนาจให้แล้วไง มอบอำนาจให้ฮุนเซนรักษาการประมุขแห่งรัฐ ก็คือฮุนเซนเป็นกษัตริย์เขมรนะตอนนี้ส่วนจะเป็น ชั่วคราวหรือจะเป็นตลอดไปหรือจริงๆเป็นมานานแล้วเนี่ยก็สุดแท้แต่จะวิเคราะห์วิจารณ์กันไปนะครับเพราะนั้นเนี่ยไอ้ผมเอาข่าวนี้มานำเสนอเนี่ยเพื่อที่จะรายงานให้กับคนเขมรได้รับทราบช่วงนี้ไอ้พวกนักข่าวนะมึงก็ไอ้ระวังตัวดีๆนะไอ้พวกทหารที่มาขอรับบริจาคไอ้พวกทหารที่เอ่อทำให้ไอ้ไอ้กองทัพดูแย่อ่อนแอมึงก็ระวังตัวให้ดีนะครับอีแม่ค้าอีอินฟูเขมรน่ะมึงก็ระวังตัวให้ดีมึงเลียไอ้ฮุนเซนเยอะๆเชื่อกูนี่ถ้ามึงจะอยู่ประเทศมึงต่อไปให้มีความสุขสงบนะมึงเลียฮุนเซนนั่นแหละนะแต่มึงก็คิดเอาเองละกันว่าไอ้หาชีวิตมึงเกิดมาเนี่ยมึงไม่ได้เป็นทาสใคร ชีวิตมึงเกิดมามันเป็นชีวิตของมึงมึงต้องอยู่ใต้ตีนกันขนาดนั้นเลยเหรอมึงไม่มีสิทธิ์เรียกร้องหรือว่าทหารเขาบาดเจ็บล้มตายดูทหารเขมรออกมาร้องไห้เงินเดือนค่าตอบแทนสี่ร้อยบาท ไปรบแทบตายได้สี่ร้อยบาทเงินเดือนน่ะคิดเป็นเงินไทยอ่ะสี่ร้อยบาทนะ ซื้อไอ้อาหงอาหารยังไม่พอเลยกินอดอยากเจ็บไข้ได้ป่วยโอ้โหแต่ละคนนะครับอย่างกับซอมบี้อ่ะพูดตามตรงอย่างกับซอมบี้มันโคตรเผด็จการตอนนี้มันขึ้นมาเป็นกษัตริย์แล้วนะมึงรู้ตัวหรือเปล่าฮะคนเขมร นะครับ มีคุณผู้ชมมองการไกลว่า สงครามในเขมรจะเกิดหรือเปล่านะกษัตริย์จะหนีหรือเปล่าสรุปก็คือเขาไม่ได้หนีนะตามรายงานบอกว่าปกติท่านก็ไปรักษาตัวอยู่ที่ประเทศจีนเนี่ยเป็นปกติธุระอยู่แล้ว นะเป็นปกติธุระอยู่แล้วผู้สำเร็จราชการเลยประมาณนั้นนะครับคือคือภาษาข่าวที่ใช้เนี่ยบอกว่าเป็น รักษาการประมุขแห่งรัฐ ก็คือพูดง่ายๆไงรักษาการกษัตริย์อะนะ รักษาการกษัตริย์เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเขมรมึงก็ดีด้าไปเถอะนะครับไปเอาไอ้นักไปเชื่อไอ้นักต้มตุ๋นไอ้ ไมเคิลมารีอัลฟาโรนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยนะก็มาเชื่อไอ้ฮุนเซนอีกนะไอ้นักข่าวหนุ่มอ่ะไอ้นักข่าวที่มันรายงานความจริงอ่ะมันไปรายงานที่บ้านบ้านหนองจานนะมันรายงานความจริงนะมันไปสัมภาษณ์คนกัมพูชา ที่โดนทหารไทยเนี่ยดันออกมาแล้วก็เอารั้วกั้นอ่ะ คนกัมพูชามันก็เล่าตามความจริงนี่วันเกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้นนะก็คือเอ่อ มันเล่าให้ฟังว่าวันนั้นนะทหารไทยนี่เก่งมากเลยทหารไทยชุดดำก็คือทหารพรานเราอะ ทหารพรานชุดดำนี่มันเก่งมากเก่งกว่าทหารเขมรอีกทหารเขมรเฝ้าอยู่ฐานนะพอทหารไทยเข้ามานะทหารเขมรเนี่ยวิ่งหนีกันหมดไม่มีใครสู้เลย แล้วทหารไทยนี่ก็ดีมากนะทหารไทยไม่ได้ทำร้ายใครทหารไทยเนี่ยเขาแค่ผลักดันเฉยๆ นะเขาผลักดันพอเขาผลักดันเสร็จทหารเขมรไม่สู้กลัวทหารไทยเพราะทหารไทยเก่งมากนะก็เลยทิ้งฐานแล้วก็เลยทำให้ทหารไทยเนี่ยยึดฐานของเขมรยึดบ้านของเขมรที่ไปลุกล้ำประเทศไทยที่บ้านหนองจานเห็นไหมไอ้คนเขมรเนี่ยมันก็พูดหมด ไอ้นักข่าวเนี่ยมันก็นำเสนอข่าวมันก็แค่เอามาออกข่าวออกข่าวแค่นี้นะ ก็เรื่องจริงไง นะก็เรื่องจริงไอ้ฮุนเซนแม่งไม่ชอบเว้ยมันเป็นการนำเสนอข่าวที่ทำให้กองทัพดูอ่อนแอ ก็เหมือนกับตอนก่อนที่มันปลดอีไอ้น้องเทีย อีน้องเทีย อีน้องที่ที่กลับเลือกข้างอ่ะนะอีน้องที่คนรุ่นใหม่เขมรน่ะไอ้น้องที่มันบอกว่าไอ้ ไอ้อะไรนะ ทหารเขมรเนี่ยติดเหล้ามีโรคประจำตัวเยอะแยะไปหมดนะอีน้องที่พูดแบบนั้นเนี่ยฮุนเซนบอกว่ามึงพูดแล้วแบบนี้ทำให้ภาพลักษณ์ของกองทัพดูแย่นะจริงๆแม่งก็แย่อยู่แล้วแต่มึงไม่อยากบอกให้ใครรู้นะมึงอยากกดหัวเขาไว้ อีน้องที่ก็เลยถูกปลดออกจากตำแหน่งรองผู้ว่าเขมรเห็นไหมล่าสุดเนี่ยนะครับเป็นนักข่าวก็รายงานข่าวสัมภาษณ์ชาวบ้านชาวบ้านก็เล่าให้ฟังตามความเป็นจริงเพราะไม่เช่นนั้นนะเขมรอีกหน่อยนักข่าวมึงทำข่าวอ่ะก็บอกว่าอ่ะช่วยช่วยโกหกหน่อยเร็วๆโกหก ห้ามพูดความจริงนะโกหกเลยโกหกใส่ร้ายเสียมมันโกหกใส่ร้ายเสียมมันคำก็เสียมสองอันก็เสียมนะครับกูไม่ได้สนใจนะมึงจะเรียกเสียมเรียกหีอะไรอะนะนะมันมันคนเรามันจะมีแต่คำด่าคำสบถแบบนั้นก็สุดแท้แต่มึงกูไม่ได้รู้สึกรู้หาอะไรคือกูเป็นคนพูดความจริงกูเอาความจริงเป็นตัวตั้งนะอะไรคือความจริงอันนั้นแหละคือเกียรติแล้วก็ศักดิ์ศรีนะครับแต่พวกมึงไม่มีหาอะไรเลยเอาแต่โกหกตลบตะแลงปลิ้นปล้อนไปวันๆนะครับมันต้องชัดเจนดิคือคิดจะยืนหยัดต่อสู้กันเนี่ย มันต้องสู้กันด้วยความจริง ไม่ใช่สู้กันด้วยความโกหกตลบตะแลงตอแหลเพราะการตลบตะแลงตอแหลมันไม่ได้มีอยู่ในโลกความเป็นจริงใครอยากจะพูดอะไรก็พูดได้ดิกูจะตอแหลกูจะพูดเหี้ยอะไรก็พูดได้แบบมึงอ่ะแต่กูไม่ทำนะครับเหมือนไอ้เหี้ยบอยอ่ะไอ้บอยบอกทหารไทยตายอยู่ในสนามรบแล้วก็ไม่ได้มีการเก็บศพนะครับมึงโอ้โหทุเรศอ่ะคือประเทศไทยเนี่ยคนต้องมีพ่อมีแม่ไอ้ห่ามึงพูดอย่างเงี้ยมึงไม่รู้จักประเทศไทยดีคือกูจะบอกให้รู้นะประเทศไทยลองหายไปคนหนึ่งนะลองหายไปคนหนึ่งอะ หายไปคนหนึ่งติดต่อไม่ได้เนี่ยบ้านกูสื่อบ้านกูนี่นะนำเสนอข่าวเนี่ยนะเป็นข่าวใหญ่เลยนะกูจะบอกให้รู้ บ้านกูนี่นะถ้าหารหายไปคนหนึ่งนะรัฐมนตรีกลาโหมแม่งอยู่ไม่ได้นะแม่ทัพดีไม่ดีจะอยู่ไม่ได้นะบ้านกูเป็นอย่างนี้มึงเข้าใจป่ะ ประชาชนเอาตายเลยนะถ้าปล่อยให้ทหารถ้าปล่อยให้ทหารหายไปเนี่ยนะนะครับประชาชนไม่ยอมนะครับคุณผู้ชมนี่จะบอกให้ชัดชัดเจนก่อนแต่บ้านมึงอ่ะไอ้ทรัมป์มันพูดเองไม่เหรอมึงไม่เคยไปบอกมึงไม่เคยไปไปว่าอะไรทรัมป์เลยว่ามึงอวยทรัมป์นะทรัมป์บอกเองไม่ใช่เหรอว่าตายหายไปสองไอ้ตายไปสองพันกว่าศพอ่ะประเทศไทยตายไปยี่สิบเก้าคือยี่สิบเก้าจบนะแค่นี้มันก็เยอะพอแล้วจัดงานศพทุกคนดูแลทุกคนนะได้รับการดูแลทุกคนมีชื่อเสียงเรียงนามมีบ้านมีช่องนะเออ นะมีเขามีบ้านมีช่องอยู่หมดเพราะฉะนั้นมันไม่มีหรอกคนไทยจะหายไอ้บอยเพราะฉะนั้นมึงก็แค่พูดโจมตีประเทศไทยเพื่ออวยฮุนเซนมึงก็รู้ดีอยู่แก่ใจ มึงโกหกตัวเองไอ้หาคนส้นตีนแบบมึงเนี่ยนะอวดรวยมีรถเล็กซัดขับอยู่ที่เขมรไอ้หาเปิด โชว์หลังคาหลังคาซันรูฟเรียกรถเปิดประทุนรถเปิดประทุนพ่อมึงเด็นะ มันเป็นหลังคาซันรูฟมึงรู้จักซันรูฟหรือเปล่าซันรูฟก็คือมันเป็นหลังคากระจกอะนะเพราะฉะนั้นแล้วมึงไปบอกว่ามึงเป็นไอ้ไอ้ อะไรนะบอกว่าเป็นเอ่ออะไรนะเป็นไอ้ซันรูฟ ซันรูฟเป็นหลังคาเปิดประทุนนะมันจะไปใช่ได้ยังไงแค่นี้มึงก็ไม่รู้เรื่องแล้วมึงก็ควายแล้วว่ากันตามตรงนะครับแล้วเสือกมามีพฤติกรรมเนี่ยนะปากดีไม่มีอะไรหรอกก็คือไอ้บอยนี่ก็แค่เอาใจไอ้ฮุนเซนนะมันก็โกหกไปงั้นแหละนะครับส่วนประเทศไทยของเราเนี่ยนะก็ยึดหลักในการนำเสนอผมก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะว่าเวลาเราจะนำเสนออะไรเนี่ยเราก็นำเสนอข้อมูลข้อเท็จจริงแต่เราต้องหนักแน่นไงหนักแน่นในการตอบโต้หนักแน่นในการสวนกลับนะผมไม่ชี้แจงนะผมอ่ะคือคำว่าชี้แจงเนี่ยมันคือการตั้งรับ ชี้แจงเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยตามหลังเขาอะ ตามหลังเขาตลอดนะตามหลังเขาตลอดเพราะนั้นเราต้องลุกเราต้องตอบโต้นะว่าเขมรมันเป็นอย่างไรล่าสุดเนี่ยคุณเขมรมันตื่นเช้ามามึงรู้ยังว่าฮุนเซนเป็นกษัตริย์แล้วอะ รู้ยัง ฮะ มันเป็นกษัตริย์แล้วมึงรู้ยังเพราะว่ากษัตริย์ศรีหมุนีเนี่ยนะเขาเซ็นยกอำนาจให้ฮุนเซนเป็นกษัตริย์ชั่วคราวอ่ะเขาบินไปรักษาตัวอยู่ที่ปักกิ่งอ่ะ นะครับเออ คือจริงไม่ต้องเซ็นก็ได้นะแค่ไปบินไปรักษาตัวเดี๋ยวก็กลับมาไม่เหรอนะเออจะเซ็นทำไมวะผมก็ไม่เข้าใจนะถึงขนาดคือ คือ ผมก็ไม่ได้อยากจะมาเปรียบเทียบกับประเทศไทยหรือว่าประเทศอื่นนะคุณผู้ชมแต่แค่กษัตริย์เนี่ยบินไปรักษาตัวชั่วคราวที่กรุงปักกิ่งประเทศจีน ทำไมถึง ทำไมถึงสามารถทำไมถึงต้องเซ็นน่ะ เซ็นให้ฮุนเซนเป็นกษัตริย์ชั่วคราวเลยแสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างมากกว่าที่ทุกคนเข้าใจ นะมากกว่าที่ทุกคนเข้าใจนะครับเออมันเซ็นยกให้กันง่ายๆแบบนั้นเนี่ยมันมันใช่เหรอคุณผู้ชมนะคนเขมรนะฮุนเซนจะเป็นกษัตริย์แล้วนั่นน่ะนะครับ อืมมีคุณผู้ชมว่าทุกวันนี้ฮุนก็ใหญ่กว่ากษัตริย์อยู่แล้วอ่านี่ก็วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์กันไปนะครับเออ นะปากดีแล้วเข้าไปคนเขมรกูเห็นแต่ละตัวจบไม่สวยสักคนเนี่ยนี่นักข่าวก็ไปอีกคนนึงละอีวันมรณาอินฟูก็ไปอีกคนละอีเสื้อชมพูหายหัวไปไหนวะนะอีเสื้อชมพูอ่ะ ที่เยวเยวเยวอ่ะนะอีแพนโมนิก้าอีกหายหัวไปไหนไอ้บักสุดอีกหายหัวไปไหนนะครับเยวเยวเยวกันนักอ่ะนะครับระวังให้ดีนะพวกมึงอ่ะพูดเยอะๆไปนะเดี๋ยวพูดไปแล้วไม่เข้าหูไอ้ฮุนเซนเนี่ยนะโดนจับยัดคุกหมดอ่ะ นะ โอเคคุณผู้ชมครับเจอกันแบบกระชับชัดชัดเจนฉับไวได้ใจความหากมีสถานการณ์ด่วนเนี่ยผมก็จะรายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันต่อไปหากชื่นชอบผมก็มีแหนมมีไส้อั่วมีเนื้อหมูแดดเดียวทอดนะครับให้สนับสนุนยุคนได้เลยครับ
หากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวยุคลสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนแหนมจากเมืองปัวจังหวัดน่านบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะ